หยุดหยุดหยุด
เปิดเพลงเต้น
เปิดเพลงน้ำ
มองข้างหน้าด้วยดิขับรถอ่ะ ขับรถมองข้างหน้า มองข้างหน้าไปชนเขาแหละ รถข้างหลังอ่ะ
แกจะไป หยุดก่อนนู่นล่ะหยุดก่อน
รถ คนยืนอยู่ในกับขี่เร็วเลย บ่ได้ดอกเลยสอบบ่ผ่านต้องไปขับขี่
ไปอีก เดิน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 รถ เดินหนาไปนู่นล่ะเดินหนาเรื่อยๆ อ้าววันถึงเลย
เอ้า ก็เริ่มตัวนี้ก็เริ่มพลัด ย่ายเลย
อ้าวก็จะคิดว่าอ้าววันที่ใด
มองหน้าดิ ข้างหน้าข้างหน้า อีอ้อมกูสิกินตำบักหุ่งกับมึงนั่นไปตำให้กูกินแหม เมื่อยยัง เมื่อยยัง
เศร้า
พ่อบ่
พ่อ เลิก
เต้น เต้น เปิดเพลงเต้น ฮะ ไปไหน
เอาเต้นก่อนเต้นก่อนนะข้าไปเร็วเต้นก่อน เราไปเต้นไป
โอ้
เอาไปเต้น เอ้าเอ้าเอ้า
มันอยากเต้นน้ำ มาเต้นอยู่ข้างรถเลยมาเต้นอยู่ข้างรถมาเต้นอยู่ข้างรถ เออเต้นอยู่หน้ารถอ่ะเต้นเต้นวางนี้ละ
ไปเร็ว
อ้าวหมดแล้วเปิดเพลง
เย้เย้เย้
เต้นอีกไหมเต้นอีกไหม
เอาเอ้ยเอ้ย
กระโดดกระโดด
กระโดดเร็ว
เร็ว
กระโดดกระโดด
ยกมือยกมือ
ยกมือ
เอากระโดด
ยกมือด้วยยกมือด้วยยกมือยกมือยกมือ
เต้นไปเลย
เมื่อยแล้วครับ
พอแล้ว
อ่ะเต้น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 
อ้าวเพลงหยุดแล้ว
เพลงอยู่แล้วกดเพลงดิ อ้าว กระโดดกระโดด
เร็วเร็ว
มาเต้นมาเต้น เออเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่มาลาเฮ็ดแบบนี้ จับดิ
เอออ่ะ